สวัสดีครับทุกคนน้องถัถถะหลับแล้วนะครับทุกคน <laughs> โทรศัพท์ล้างเครื่องเลยไม่ได้ถ่ายคลิป น้องเขาเลยครับ คลิปที่ถ่ายไว้ก็ลบหมดเลย ก็เพิ่งมาถ่ายวันนี้นะครับพี่น้องถัถถะเนี่ยโอ้โหดื้อมากเลยครับทุกคน วันนี้ก็นอนแล้ว หอมแก้มน้องเขาครับ แอปตัดต่ออะไรก็ลบหมดเลยครับ เสียดายมากเลย จะต้องจะได้โหลดใหม่อีกทีหนึ่ง